สร้อยพระ
สร้อยพระ จี้ตัวเองจี้รูปหน้าตัวเอง
โอ้ ซีรีส์สักเรื่องหนึ่งมาแน่ โอ้ยอย่ามองกล้องงั้นดิอย่ามองกล้องอย่างนั้นดิโอ้แต่ละคน นี่ไงเหมือนที่เราคุยกันปะหนูไม่ต้องทำอะไรบ้างลูกเดี๋ยวพี่อัดพัดลมเข้าไปทำหน้าสวยๆไปเช็ดๆนะ ยิงนะหนูมันม่วงเด้อ สร้อยพระสร้อยพระ
สร้อยพระ จี้ตัวเองจี้รูปหน้าตัวเองเป็นเวอร์ชั่นเป็นตุ๊กตา
อุ้ยทำไมเพิ่งเห็นน่ะใน MV เราไม่สังเกตเห็นเลยว่าเป็นหน้าน้องเขานะหรือว่าเอาออก
มันเล็ก
มันไม่เล็กนะองค์ใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นอะไรยังไงเราดูแต่หน้าน้อง
ก็จริงว่ะ
เห็นไหม
ทุกคนเป็นปะหรือมี ถามจริงใครหลุดสังเกตจากหน้าน้องได้
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นองค์พระ นี้
<laughs> อุ้ยน่ารักเนาะมีขายปะ
เฮ้ยเขา
มันก็น่าซื้ออยู่นะถ้าทำออกมาขายอะ
Make in Korea นะมีมันบักใหญ่
มันใหญ่นะเราไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้
โอ
โห
้
มันใส
อ๋อใช่ที่เราไม่เห็นเพราะว่ามันใสด้วยแล้วก็เราโฟกัสแต่หน้าจริงๆเราเห็นแต่หน้าน้องเห็นความสวยแล้วก็หยุดแหละจริงๆมันแป๊บเดียวด้วยฮะเนี่ยแล้วก็ตัดมาฉากนี้
ไม่เห็นเพราะมัน ใช่ใช่มันแวบเดียว อ่า
เพิ่งเห็นสร้อยอันบักเอก อุ้ยแต่สร้อยใหญ่มากเลย <laughs> พอมันเห็นแล้วมันก็หยุดดูไม่ได้จริงๆนะ
เออ ใช่ไม่จตุคามรามเทพปะเนี่ย
เอ้ยเหมือน
ใหญ่ๆจตุคาม
ดูเขาเป็นวงกลม อันนี้คือบริษัทของฉัน
อ๋อ
เนี่ย I'm a boss baby
เออ เย่เออ
boss baby เราก็ไปว่าเขาเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง
<laughs>
<laughs> นี่บริษัทเขาค่ะ
ก็เลยขำเลย
<laughs> ตอนแรกไม่รู้ว่าแบบทีมขำอะไรกัน
เออ
โลรา เหมือนฉันเห็นท่าเต้นเลยนะ โลรา
ลูกทุ่ง
ก็ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งเกาหลีหรอ
เออลูกทุ่งเกาหลีไง
เออ โลราได้ไหม
อันนี้ nobody nobody but you
ใช่เหรอมีท่านี้เหรอ
เออเออเออ
อันนี้ราชินีทุ่งดอกไม้ไง
อืม
อันนั้นเขาราชินีน้ำแข็งไปแล้วอันนี้ก็เป็นทุ่ง
เออ ดอกไม้เยอะแยะมากมาย ฝึกนิ้วให้บาน
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้มันต้องแบบกรีดกราย
อ่า
สวย อุ้ย เนาะซีรีส์สักเรื่องหนึ่งมาแน่โตอีกหน่อยมาแน่หรือเขาเล่นไปแล้ววะแต่มาแน่ นางเอกซีรีส์ท่านหนึ่งไหนดอกบัวเถอะ แต่ดอกบัว เธอมองยังไงให้เป็นดอกบัววะ
นี่ไงดอกบัวดอกบนดอกล่างกีบบนกีบล่างดอกบัว มีกุญแจอยู่ที่คอ
<laughs> เอาอะไรมากอาสะยังสร้อยพระไปแล้วเลย
เออว่ะ
อะไรที่มัน add accessory ได้มันก็คงยัดๆเข้าไปอะเนาะแล้วเอ้าสวยเฉยเลย
เออ เออ
ใส่เลยลูกอย่างเงี้ยฉันว่านะ
멋있는 모자예요.
เฮ้ยหมวกดูหมวกเขาสิเนี่ยก็เป็นเลขของเอ๊ะใช่เลขเขาปะ
เออ เบ13
เพราะน้องอยู่เลข 13ปะ
13 จำไม่ได้
ในบล็อกอะฉันก็ลืมแหละแต่ก็เท่นะ
โหใส่ใจรายละเอียดสุด
ว้าว
제가 어제 샀어요.
เฮ้ยเขาเปลี่ยนสีเหรอมันคันเดียวกันกับคันที่ถ่ายเมื่อ EP ที่แล้วอะแต่คนละสีไม่ใช่สีเขียวแล้ว
ๆอ๋อ
เขายิ้มสวยนะยิ้มหน้ามองยิ้มหวาน
왜 나는
น่ารักเนาะดูดิ ดูรอยยิ้มหลงรักจริงๆผม
อืม
หลงรักรอยยิ้มของ น้องแพรวอะ ดูแบบเพลินๆกลมกล่อมไม่ได้ recap อะไรเยอะเลย EP นี้
เออยิ้มนั่งยิ้มอย่างเดียว
นั่งยิ้มนั่งจ้องแต่หน้าน้อง เอาน้ำสาดลงพื้นอะเวลาถ่ายได้สะท้อนขึ้นมา
สวย
มันจะสวยกว่าแค่พื้นด้านๆหมายถึงว่าฉากสวย
อืม
เอา
ไม่เล่น
เนี่ย
โอ้ย
คุณฟังเสียงนี่ยังก่อน เอา
ผมปิวบังหน้าน้อง
ฉันประทับใจกับเสียงไม่หายเลย
เออ
เป็นเสียงที่มีแก้ม
เดี๋ยวอ้าว เออ
โอ้คุณนาย PHARITA ค่ะเชิญนั่งที่
เออไฮโซ
ไฮโซแพรเหรอ
เออ
<laughs> คุณแพรครับเชิญนั่งที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
อู้
แม่
โอ้ย
เอ้ยอะไร
ไม่แต่งหน้า
อ๋อต้องปิดหน้าเหรอเมื่อกี้ฉันกำลังจะแม่เสือสาว
เสือสาวเออในตาสวย
ในตาสวยอยู่เลยฉันไม่เห็นเลยฉากเมื่อกี้มัวแต่จะคิดจะเล่นมุก <laughs> นะอุ้ย
เออเป็นวันพักผ่อนของน้องไง
ใช่เป็นพักผ่อน <laughs> พนมมือทำไม <laughs> เลวมาก
หยอกหยอก
ปกติผู้หญิงเขาก็ต้องพักหน้ากันบ้าง
ใช่
เอ้ยเราไม่มีเพิ่งเห็นนะนี่
อ๋อเพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเห็นว่ามีไอ้เข่านี้ด้วย
นี่
เธอเห็นเหรอ
เห็น
เอ้า
ข่าวน้อย
เออมองแต่หน้าน้องนี่เรื่องจริงเลยวะไม่ได้เห็นองค์ประกอบอย่างอื่นเลย หาขวมเลย
ๆเอารองเท้ามาทำเป็นรองเท้า
อ๋อเหรอเป็นรองเท้าหลายๆคู่ตัดแปะอย่างนี้เหรอ
เออลองดูดิเห็นปะแค่เอาพื้นออก
อ๋อใช่เอาพื้นออกแล้วก็แบบตัดรูอะไรอย่างเงี้ยให้ขาสอดไปได้ตรงนี้นี่โอ้ขยันประดิษฐ์เนาะนึกว่าเป็นบูทมองแทบไม่ออกเลยถ้าแบบไม่ตั้งใจดูอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาใช้เทคนิคนี้กันเยอะนะ ถ้าในทาง post production แบบนี้น่าจะง่ายกว่าการที่แบบถ่ายเป็น slow ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยคือในกล้องอ่ะมันสามารถถ่ายแบบ100 frame rate ได้ทุกคนนึกออกใช่ปะคือถ่ายเป็นปกติแล้ว100 frame rate แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงเสียงเพลงเสียงมันก็จะยืดไปด้วยแล้วมาตัดต่อมันจะยากแต่ถ้าเกิดถ่ายแบบคูณ2ไปอย่างเงี้ยให้มันเร็วขึ้นแล้วมายืดต่อให้มันกลับมาเป็น 100% ปกติคูณ2สมมติคือ200ใช่ปะ 100% ปกติมันก็จะได้ภาพที่ slow แล้วก็ปากก็ตรงเนื้อเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย อ๋อเหรอ ฉากสุดท้ายนี่ก็คูณ 2เหรอแล้ว
อืม
BABYMONSTER แบบ เร็วๆ BABYMONSTER เฮ้ย
ไม่นะน้องน้องน่าจะพูดธรรมดา
พูดปกติเนาะ
อืม
แต่มันมีอันนี้นะมันมีมีมอันนี้นะที่ตอนจบน้องอัดมันน้องไม่ได้พูดคำว่า BABYMONSTER
อืม
แต่น้องพูดว่า
<laughs>
<laughs>
ฉันแปลได้ปะ
จะแบบว่า
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึง
<laughs> เด้
เออจบได้งามมาก
จบว่า ไม่มีใครดีเท่าแม่
ไม่มีใครดีเท่าแม่
คิดไม่ออก ถ้าเป็นเธอเธอจะทำท่าไหน
ไอ้ใช่
ก็เหมือนกันไง
นี่ดีกว่าใช่แบบนี้มันดูแบบ
อย่างนี้ก็น่ารัก
เอออย่างงี้
จริงอยากเห็นบล็อกของน้องแล้วนะที่แบบที่น้องมาไทยอ่ะ
อ๋
แล้วก็ที่ถ่ายกันอยู่เกาหลีอ่ะ
อ อืม
เนี่ยรายการยังไม่ปล่อยเลยจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ่า
แต่ว่านั้นเขามากันครบ7คนหรือว่าอาจจะต้องรอน้อง AHYEON ปรากฏตัวก่อนละเธอถึงจะปล่อยให้พวกฉันดูเนี่ยฮะ
อาจจะไม่ได้ปล่อยก็ได้เทเชอร์อยู่บาหลียังไม่ได้ปล่อยเลยจริงไม่ได้ปล่อยเลยจนปัจจุบันยังไม่ได้เห็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องกลับมาเราก็น่าจะได้เห็น นี่ไงเหมือนที่เราคุยกันปะหนูไม่ต้องทำอะไรบ้างลูกเดี๋ยวพี่อัดพัดลมเข้าไป
เออแค่นั้น
ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของแสงหน้าที่ของกล้องแล้วก็พัดลมทำหน้าสวยๆไป
เออ เออ
เช็ดๆนะเหมือนจะมีอยู่นะแต่มันใช้แค่แป๊บเดียวอะ ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นถ่ายคนเดียวเกินไปอะฉันว่ามันเอามาตัด
เออ ใช้กรุ๊ปอะดีกว่าอันนี้ก็เห็นด้วย
มันเอา แล้วก็มันดูมีพลังกว่าถ้าเอาแบบซีนเดียวๆมาตัดใส่เงี้ยมันได้ช็อต service ก็จริงแต่ว่าภาพมันดูไม่มีพลัง
เออต้องอยู่เป็นกรุ๊ปแหละ
อยู่เป็นกรุ๊ปมันก็ได้ให้อารมณ์แบบเชียร์เป็นกลุ่มเพราะขนคนมาเยอะขนาดนี้แล้ว
ดูน่ารักกว่า เออ
ทุกคนเข้าใจยังว่าทำไมมันถึงใช้เวลาในการถ่ายเยอะเพราะว่าซีนบางซีนถ่ายไปมันไม่ได้ใช้แบบนี้ไง <laughs> บางทีมันเลยถ่ายทั้งวันถ่ายหลายวันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเราก็คำสมิดากับเขาด้วยสิสมิดา สมิดา ดูความดุกดิกมาดิ
<laughs>
ล่อนตัวล่อนตัวน่ารัก thank you เด้อค่ะสาราคำอะไรนะ
เออ thank you เด้อเสนอคำบอก
ขอบคุณมิดา ประมาณนี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ making film ของน้องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะสำหรับการ recap บ้างในบางช่วงของพวกเรานอกจากมองหน้าน้องเพลินๆนะครับช่วงไหนที่ไม่ได้ recap ก็คือนั่นแหละครับคำตอบคือมองหน้าน้องเพลินไปหน่อยจนมันไม่ได้เห็นรายละเอียด อื่นๆมากมายมันเกิดขึ้นได้ครับมันเกิดขึ้นได้เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรักใครสักคนเข้าแล้วคุณจะมองแต่หน้าเขาแล้วคุณจะไม่เห็นอุปสรรคคุณจะไม่เห็นอย่างอื่นหรอกครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอัปเดตเกี่ยวกับน้องๆคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ที่คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับน้อง
ไม่น่าเลย
คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ BABYMONSTER นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยมา React Recap กันอีกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ 감사합니다
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซ้ายซ้าย
감사합니다
ขวาขวา จุ๊บดัง
ก็จะได้
กลับมากลับมามองกล้อง มองกล้องมองกล้อง
จะได้